สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับในคลิปนี้ปุ้ยจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการปลูกต้นเกล็ดทับทิมไม้แดดสีสวย ต้นนี้ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบสีแดงอมม่วงสีสวยมากเจ้า และวิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเลยเจ้า ซึ่งจะมีขั้นตอนและวิธีการทำแบบไหน ไปดูกันเลยเจ้า
ตี้หันอยู่นี่ก็คือต้นเกล็ดทับทิมตี้ปุ้ยปลูกเอาไว้ในกระถาง เกล็ดทับทิมเป็นไม้ทนแดด เขาสามารถอยู่ได้ในพื้นที่แสงแดดส่องถึงได้ทั้งวันเลยเจ้า ยิ่งพื้นที่ไหนตี้มีแดดส่องเพียงพอต้นนี้ก็จะมีสีแดงม่วงเข้มเด่นชัดแหมตวย ซึ่งต้นนี้ปุ้ยปลูกเอาไว้ในพื้นที่หน้าบ้าน เขาก็จะโดนแดดจริงๆในช่วงเจ๊าไปจนถึงช่วงบ่ายเจ้า ต้นเกล็ดทับทิมขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยเจ้า สามารถตี้จะตัดยอดเขาแบบนี้ รูดใบตี้อยู่ลุ่มๆออกเล็กน้อย แล้วก็นำไปชำลงดินได้เลย แต่ในการชำลงดินในช่วง 1-2 วันแรกใบจะเฉาเล็กน้อย เมื่อต้นสร้างรากออกมาแล้วใบก็จะกลับมาสดชื่นได้เอง ระหว่างชำดินจะต้องหดน้ำหื้อดินชุ่ม และวางเขาไว้ในตี้ร่มก่อน รอประมาณ 1 อาทิตย์ค่อยย้ายเขาออกแดดเจ้า แต่อีกวิธีหนึ่งทำได้ง่ายเช่นกันเจ้า ปลูกแล้วใบก็จะบ่เฉา ต้นฟื้นตัวเร็ว ก็คือการตัดแบบเดียวกัน แล้วก็นำยอดตี้ตัดนั่นไปชำน้ำหื้อเกิดรากก่อนตี้จะนำไปปลูก ต้นเกล็ดทับทิมแตกรากออกมาง่าย ชำแค่ 2 วันก็จะมีรากเยอะแบบนี้แล้วเจ้า ซึ่งส่วนตั๋วปุ้ยชอบวิธีนี้เพราะว่าปลูกปุ๊บก็สวยปั๊บเลยเจ้า วิธีการก็คือหื้อเลือกตัดยอดเขาออกมาแบบนี้ ข้อดีของการตัดยอดก็คือจะทำหื้อยิ่งตัดยิ่งแตกพุ่มสวย เมื่อตัดยอดออกมาแล้วแบบนี้ก็รูดใบตังลุ่มออกเล็กน้อยแบบนี้เจ้า จากนั้นก็เรียงโคนต้นหื้อเสมอกันแบบนี้ และนำภาชนะใส่น้ำเปล่าธรรมดา แล้วนำยอดตี้เด็ดเตรียมไว้จุ่มลงไป หื้อท่วมแค่ลำต้นตี้เฮาเด็ดเอาใบออกแบบนี้ วางเอาไว้ในพื้นที่ร่มประมาณ 2-3 วัน รากก็จะยาวพอตี้จะนำไปปลูกได้แล้วเจ้า ก็จะเหมือนกับต้นตี้ปุ้ยชำเอาไว้แบบนี้เจ้า ซึ่งวันนี้เฮาก็จะย้ายต้นนี้ไปปลูกลงในกระถางกั๋น โดยจะปลูกลงในกระถางพลาสติก 4 นิ้วแบบนี้ ต้นเกล็ดทับทิมปลูกง่าย วัสดุปลูกก็ง่าย จะใจ๊ดินธรรมดาปลูกเลยก็ได้เจ้า แต่ปุ้ยจะใจ๊เป๋นดินตี้ผสมเอาไว้แล้ว แล้วก็จะเขี่ยเอาวัสดุชิ้นใหญ่ๆออกพ่อง หื้อเหลือแต่ส่วนตี้เป๋นเนื้อดินเยอะๆหน่อยแบบนี้ สิ่งสำคัญตี้จะต้องใส่ลงไปตวยก็คือสตาร์เกิลจี เป๋นสารป้องกั๋นโรคแมลงศัตรูพืช เพราะว่าต้นเกล็ดทับทิมเพลี้ยแป้งชอบมากๆเลยเจ้า จะต้องใส่เพื่อป้องกั๋นเอาไว้ก่อน ป้องกั๋นดีกว่ารักษา ถ้าเพลี้ยลงแล้วรักษายากมากๆเลยเจ้า ต่อไปก็คือธาตุอาหารสำหรับพืช ก็จะใจ๊เป๋นปุ๋ยละลายจ้าออสโมโคสแบบนี้ จะใส่ลงไปตวยแหมเล็กน้อย เสร็จแล้วเจ้า เมื่อปลูกใหม่แล้วแบบนี้พักเอาไว้ในตี้ร่มก่อนสัก 2-3 วัน เพื่อปรับสภาพหื้อต้นของเขาแข็งแรงขึ้น หลังจากนั้นก็นำไปวางไว้ในพื้นที่กลางแจ้ง แดดส่องเต็มวันได้เลยเจ้า เกล็ดทับทิมเป๋นต้นไม้มงคลปลูกง่ายเลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์เพิ่มจ๋ำนวนก็ง่ายมากๆ เป๋นต้นไม้ธรรมดาบ้านๆ แต่สีสวยโดดเด่น เมื่อนำไปปลูกสลับจัดวางแทรกกับต้นไม้อื่นๆ ก็จะทำหื้อสวนของเฮาสวยงามขึ้นมาได้เยอะเลยเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามปุ้ยตี้ช่อง เล่าสู่อู้กำเมือง ทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า บ่ดีลืมกดติดตามตวยนะเจ้า